สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Channel สองเก๋าเล่าเรื่อง ที่จะเอาเรื่องผีๆเนี่ยมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันใน Channel นี้นั่นเอง ตอนนี้คุณผู้ฟังก็อยู่กับผมอาร์ตครับ
ผมเอกครับ
อ่าวันนี้ก็จะเอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย
ครับผม
เมื่อ อี พี ที่แล้วผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับบ้านแห่งหนึ่ง อ่าเป็นบ้านของผมเองนี่แหละในจังหวัดสมุทรปราการ
ครับผม
พูดถึงเรื่องบ้านก็จะมีคนเจอผีในบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะพี่เอกเนาะ
ครับ
มาถึง อี พี นี้เนี่ยผมมีอาชีพอาชีพหนึ่งที่เจอผีบ่อยไม่แพ้กัน
อาชีพอะไรเอ่ย
กู้ภัย
อืม
กู้ภัยเนี่ยเขาก็จะทำงานเกี่ยวกับศพเกี่ยวกับคนเจ็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วเรื่องเล่าจากกู้ภัยเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยน่ากลัวทั้งนั้น
อืม
รวมถึงเรื่องนี้ด้วยที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผมคิดว่ามันน่ากลัวสำหรับผมที่สุดเรื่องหนึ่งเลย
อ้าวยังไงเอ่ย
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีพี่เอก
อืม
มันเป็นเรื่องของกู้ภัย คือมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะไปทำงานกู้ภัย
อ่า
ด้วยความที่ตัวเองอ่ะเป็นเป็นจิตอาสาแล้วก็อยากจะช่วยเหลือสังคม ก็เลยลองไปสมัครกู้ภัยแบรนด์หนึ่งแล้วกัน
ครับ
ทีนี้พอพอไปสมัครกู้ภัยเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันก็คือเขาเนี่ยจะไม่ให้คนใหม่เนี่ยไปไปทำคนเดียว เขาก็จะต้องมีคู่สาย
อืม
ซึ่งคู่สายของเด็กใหม่เนี่ยจะเป็นพี่คนที่ทำงานมานานมาก เป็นคนเฒ่าคนแก่เลยก็ว่าได้
อืม
ก็จะมาประจำคู่สายกับเด็กใหม่คนนี้ ซึ่งการทำงานเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันก็คือเขาจะเข้าเวรกันเนี่ยผัดเวรกัน
อืม
ซึ่งคนที่เป็นกู้ภัยใหม่เนี่ยก็จะอยู่ในเวรกะกลางคืน
อ่า
ตอนนั้นเวลาประมาณสักสองทุ่มสามทุ่ม
ครับ
คนที่เป็นกู้ภัยใหม่เนี่ยเขาก็มาประจำการกับรุ่นพี่
อืม
มาที่มูลนิธิก็ขึ้นรถกันไป
ครับ
ก็ขับออกไปเพื่อที่จะไปประจำตามจุดต่างๆที่เขา
อืม
นัดหมายกันไว้ว่าเดี๋ยวเราจะสแตนบายกันจุดนี้นะอะไรเงี้ยระหว่างที่กำลังขับรถไปเนี่ยด้วยความที่เป็นคนใหม่
อืม ครับ
ก็ต้องนั่งข้างๆอ่ารุ่นพี่ที่เขาทำมานานหน่อยก็เป็นคนขับรถไป
ชำนาญทาง
ทำนานทางไปก็ขับรถไป ทีนี้ระหว่างที่กำลังขับรถไปอ่ะ กู้ภัยใหม่เนี่ยเขาก็เห็นว่าเฮ้ยตรงข้างทางอ่ะมันจะเป็น
อืม
เหมือนคล้ายๆคลองเล็กๆแล้วมันเหมือนจะเป็นทาง
อืม
slope ลงไปข้างล่าง จะเป็นคลองที่ทาง slope ลงไป
อา
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย ไอตอนที่รถกำลังจะผ่านเนี่ย
ครับ
เขาเห็นว่าไอ้ตรงนั้นน่ะข้างทางอ่ะมันมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดกันอยู่ประมาณสัก สี่ห้า คัน
อา
แล้วก็มีเด็กวัยรุ่นเนี่ยเหมือนอยู่ในน้ำกันประมาณสัก เจ็ดแปด คน เหมือนหาอะไรกันบางอย่างอยู่ในน้ำ
อืม อืม
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาก็แอบสงสัยนะว่าเฮ้ย ไอเด็กกลุ่มนี้มันมาทำอะไรกันมันมาหาอะไรกันตอนกลางค่ำกลางคืนใช่ไหม
ใช่
ด้วยความที่เป็นกู้ภัยใหม่ไฟแรง
เออ
ก็เลยเรียกพี่ที่ที่เป็นคู่สายที่ขับรถเนี่ยบอกว่า
เออ
พี่พี่ เนี่ยเขาทำอะไรกันนะเขาหาอะไรกันนะเราไม่ลงไปช่วยเขาหน่อยเหรอเออเนี่ยเราเป็นกู้ภัยเราช่วยเขาหาหน่อยไหม
อืม
ตัวของรุ่นพี่เองบอกว่า เฮ้ยมึงไม่ต้องยุ่ง มึงไม่ต้องยุ่งปล่อยให้เขาหาไปมึงไม่ต้องยุ่ง ด้วยความที่เป็นคนใหม่เนาะอ่ะรุ่นพี่บอกไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
อืม
อ่ะไม่ยุ่งก็ได้ก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตามองไอเด็กอ่าเจ็ดแปดคนนั้นน่ะหาของ
อืม
แล้วรถกู้ภัยก็ขับเลยไป
อืม
ทีนี้วันนั้นเนี่ยก็ประจำจุดแล้วก็ได้มีการออกไปช่วยเหลืออุบัติเหตุบ้าง อ่าในในคืนวันนั้น
อืม อืม
จนกระทั่งคืนวันนั้นเนี่ยผ่านไป
อืม
พอมาถึงคืนที่สองก็ต้องมาทำแบบเดิมก็คือมาที่มูลนิธิ
อา
แล้วก็มานั่งรถเพื่อที่จะไปประจำจุดที่เดิม
อา
ก็ระหว่างทางก็ขับรถมาเรื่อยๆปรากฏว่าพอมาผ่านที่เดิมเจออีกแล้ว
อ้าว
มีมอเตอร์ไซค์จอดริมฟุตบาท สี่ห้า คัน
อืม
และไอเด็กวัยรุ่นประมาณ เจ็ดแปด คนเนี่ยก็อยู่ในน้ำเหมือนเดิม
อ้าว
เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง
เหมือนกับเมื่อคืนที่ผ่านมา
เหมือนเมื่อคืนเลย
โอ้
ด้วยความที่อ่ะรุ่นพี่บอกว่าไม่ยุ่งเว้ยไม่ต้องไปสนใจอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่กล้าถามและกลัวว่าจะโดนด่า
อืม
อ่ะก็ปล่อยให้รุ่นพี่เนี่ยขับรถผ่านไปตัวเองก็ไปประจำการตามปกติ ทีเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆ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 
อืม
จนมันมีอยู่วันหนึ่ง
ยังไง
ตัวของกู้ภัยเนี่ย
ครับ
เขาได้มาเป็น คนขับรถเองแหละ
อา
ทำงานมานานเนาะจากกู้ภัยใหม่ก็ได้มาเป็นคนขับเอง
อา อา
แล้วประจวบเหมาะกับว่าวันนั้นน่ะคู่สายไม่ได้มาด้วย
อ้าว ก็เหมือนขับรถคนเดียว
ขับคนเดียว
เออ
คู่สายติดธุระไม่ได้มาเขาก็ต้องขับรถเนี่ยไปประจำการคนเดียว
อืม
ทีนี้ก็ขับรถออกมาจากมูลนิธิเนี่ยประมาณสัก สองสาม ทุ่มเหมือนเดิมก็ขับรถมาตามปกติ
อืม ครับ
ปรากฏว่าวันนี้มาเจอ
เจอ
ที่เดิม
อืม
ขับรถผ่านที่เดิมเจอรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดเหมือนเดิมเลย สี่ห้า คัน
อืม
มีเด็กวัยรุ่น เจ็ดแปด คนอยู่ในน้ำ
อ้าว
เอาด้วยความที่วันนี้คู่สายไม่มาดิ
อา
เฮ้ย
เราสามารถตัดสินใจได้
อ่าตัดสินใจได้ว่าเราจะช่วยหรือไม่ช่วย
อาคุณ ใช่
ก็ด้วยความที่เป็นกู้ภัย
อืม
ก็เลยหักรถตัวเองเลี้ยวเข้าไปข้างทาง
อา
แล้วก็ตะโกนถามไอ้เด็กวัยรุ่นที่อยู่ในน้ำมาว่า เฮ้ยน้อง หาอะไรกันน่ะ
อืม
ไอ้เด็กวัยรุ่น เจ็ดแปด คนที่กำลังหาอะไรอยู่ในน้ำเนี่ยก็เลยหันมาแล้วก็บอกว่า
ว่า
พี่ เพื่อนผมอ่ะมันทำของตกในเนี่ย
เออ
หาไม่เจอเลย พี่ช่วยหาหน่อยดิเนี่ยผมหากันมาหลายวันแล้ว
โอ้
อ้าวด้วยความที่เป็นกู้ภัยเนอะเออได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงไปช่วย
อา อา
ก็เปิดประตูลง แต่ก่อนที่กำลังจะลงไปพี่เอก
ยังไง
เขาก็เลยวอเรียกศูนย์
อา
อ่าเหมือนเหมือนขอกำลังเสริมมาก็หยิบวอขึ้นมาแล้วก็เรียกศูนย์ว่า เอ่อตอนเนี้ยมันมีคนประสบเหตุอยู่อ่าให้มาช่วยที่บริเวณตรงนี้ตรงนี้หน่อย
อืม ครับ
แต่พี่เอกคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าไอตอนที่เขาวอไปเนี่ย มันไม่มีสัญญาณตอบกลับมาจากศูนย์
อา ปกตินี่ถ้าเราวอไปยังไงศูนย์ก็ต้องตอบ
อ่าต้องตอบแน่นอน
อืม
ด้วยความที่นะตอนนั้นน่ะ มันอาจจะไม่มีสัญญาณหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ
อืม
แต่ศูนย์เนี่ยไม่ได้ตอบกลับมา ด้วยความที่อารมณ์คนอยากช่วยอ่ะไม่ตอบไม่เป็นไร
อืม
ก็เลยเดินไปที่หลังรถ ไปหยิบไฟฉายที่เป็นไฟฉายบนหัว
อืม อา
ที่เหมือนเขาหากบกันน่ะก็มารัดหัวไว้
อา
แล้วก็เดินลุยน้ำลงไป
อืม
ซึ่งในน้ำตรงนั้นน่ะพอเดินลุยลงไปตรงตรงคลองเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าพอลงไปเนี่ย น้ำเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก เอว
เอว
อ่าอยู่ประมาณสักเอวก็ไม่ได้ลึกมากเนาะแต่ก็
อืม อืม
ก็ควรที่จะหาอะไรไม่เจอแหละเพราะว่ามันก็สูงประมาณหนึ่ง
อืม
ก็เดินดุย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 ไปไปหาไอเด็กวัยรุ่นกลุ่มนั้นว่าเฮ้ย น้องเพื่อนน้องทำของหล่นตรงไหน
อา
ไอเด็กวัยรุ่นก็ชี้ไปบอกพี่ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะมันทำหล่นไปตรงนั้นน่ะช่วยหาหน่อยหามาหลายวันแล้ว
อืม อืม
อันนี้ก็เดินลงไปก็ไปควานหาในขี้เลนเนาะ
อืม
ก็มือล้วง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 ไป
อืม
ก็หาอยู่นานเหมือนกันประมาณสักสิบห้านาที
อืม
ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอไอ้ของที่ว่าเลย
อืม
ทีนี้ก็หาไปหามาจน รู้สึกว่าตัวเองอะ ไปคำโดนอะไรไม่รู้เป็นเอ่อลักษณะเป็นวัตถุทรงกลม
อืม
เหมือนมันปักในเลนอยู่
อืม
เขาก็เอามือไปคำเฮ้ย นี่หรือเปล่าที่ที่เด็กมันตามหากันอะไรเงี้ยก็คำคำคำขึ้นมา แล้วก็ยกขึ้นมาเหนือน้ำ
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะมันยังมีขี้เลนน่ะติดขึ้นมาด้วย
อืม
กู้ภัยเขาก็เลยเอาไอ้ลูกกลมๆเนี้ย
อืม
ไปล้างน้ำล้างน้ำตรงนั้นเลยน้ำคลองอ่ะปัดปัดปัดขี้เลนออก
อืม
ปรากฏว่าพอขี้เลนมันออกอ่ะไอ้สิ่งที่หยิบขึ้นมา
ครับ มันค
มันคือหัวคน
เฮ้ย อะไร เนี่ย
มันคือหัวคนน่ะที่อยู่ในน้ำ
เฮ้ย
ด้วยความที่ตกใจหัวคน
เออ
ก็หันไปมองเฮ้ย
ตกใจสิ
จะไปบอกให้เด็กว่าเฮ้ย
เออ
พี่เจอหัวคน
เออ
พี่เอกคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่า
ครับ
พอหันไปข้างๆอ่ะ
อืม
ไอ้วัยรุ่น เจ็ดแปด คน
อืม
รถมอเตอร์ไซค์ สี่ห้า คันที่จอดอยู่บนบกอ่ะ
อืม
ไม่มี
เฮ้ย ขนลุก
มีเขาคนเดียวที่อยู่ในน้ำอ่ะ
เออ
ด้วยความตกใจอารามก็ตกใจก็โยนหัวขึ้นไปบนฝั่งตัวเองก็รีบขึ้นมาจากน้ำลุยลุยลุยน้ำขึ้นมา
ใช่ โอ้โฮ
ก็ขึ้นรถได้ก็ขับรถออกไปตรงที่ที่ตัวเองอะประจำจุด
เออ
พอไปถึงที่ตัวเองประจำจุดเนี่ยก็เลยวอไปหาศูนย์บอกว่า
เออ
ศูนย์ศูนย์ ช่วยด้วยเจอผีเจอผี
อ้าว
ศูนย์ก็เลยถามว่า เจอตรงไหน
อืม
กู้ภัยก็บอกว่าเจอตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็บอกสถานที่ไป
อืม
พี่เอกคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าศูนย์ตอบกลับมาว่าอะไร
ศูนย์ตอบกลับมาว่าอะไรครับ?
เอ็งเพิ่งเจอเหรอ
เออ
ที่เนี่ยเขาเจอกันทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย
ก็เลยลองถามศูนย์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ศูนย์ก็เลยเล่าให้ฟังอย่างนี้
อือ ครับ
ที่จันทบุรีเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะ มันมีเด็กแว้นนะชอบออกมาแว้นรถกันตอนกลางคืน
อื ม
แล้วก็โหยแว้นกันส่งเสียงดัง
อา
ท่อรีดบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อืม
จนชาวบ้านเขารู้สึกรำคาญ
ครับ
ก็มีการโทรไปแจ้งตำรวจไปแจ้งคนที่เกี่ยวข้องให้มาจัดการพวกเด็กแว้นหน่อย
อืม
แต่แจ้งเท่าไหร่จัดการเท่าไหร่มันก็ไม่หมดสักที
อืม
ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่ง ไม่รู้ชาวบ้านคนไหนเขาอุตริอะไรไม่รู้
อืม
ไปเอาลวดอะ
โอ้
มาขึงถนนไว้
โอ้โฮ
แล้วช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงที่หลุดไฟแดงพอดี
อืม
ไอเด็กแว้นกลุ่มนี้ก็โหพอหลุดไฟแดงได้ก็บิดป๊า
ไม่อยากจะคิดสภาพเลย
ด บิดแบบหมดปอกเลย
อืม
ก็บิดมาด้วยความเร็ว
อืม
จนมาผ่านในตรงที่ลวดขึง
โอ้โฮ
ปรากฏว่า ฟุบ
หัว
หัวขาดกระเด็นกระดอนหายไปไหนก็ไม่รู้
โอ้โฮ
ล้มกันละเนระนาด
โอ้
ปรากฏว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะตายกันทั้งแก๊งเลย
โอ้โฮ
ประมาณเกือบสิบคนนะตายกันทั้งแก๊งเลย
โอ้
มูลนิธินี้ก็มาช่วยกันเก็บศพก็มาหาศพหาอะไรเงี้ยเก็บส่วนหัวส่วนหัวอะไรมาต่อกัน
อืม
ซึ่งไอตอนที่มาเก็บศพอะมันมีหัวหนึ่งอะหาไม่เจอ
อือ อือ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน
อ้อ
เขาก็เลยล้มเลิกไปก็เลยไม่ได้หาต่อ
เออ
แล้วทางศูนย์ก็เลยถามว่าเอ็งเจอหัวเหรอ
อา
กู้ภัยก็บอกอ๋อใช่ใช่ผมผมเจอหัว
โอ้
ก็เลยพาตัวของศูนย์นำมาที่ที่เกิดเหตุปรากฏว่าพอมาที่เกิดเหตุ
อืม ครับ
เจอหัวจริงๆหัวอยู่บนฟุตบาทจริงๆแต่ลักษณะก็คือมันเน่ามันเปื่อยมันมันเละไปหมดแล้วตามกาลเวลาอะไรเงี้ย
เออ เออ อ๋อ ครับ
ซึ่งหลังจากที่ถามตัวของคนที่ทำงานมานานเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ
อืม
สองสาม เดือนก่อน
อืม
อ่าซึ่งสภาพศพมันก็จะแบบนะตามระยะเวลาก็จะ
อาใช่ๆ มีการเน่าเปื่อย
จะ อ่ามีการเน่าเปื่อยไปนั่นแหละก็เลยกลายเป็นเอ่อเรื่องเล่าขานกันมาของมูลนิธิหนึ่งก็แล้วกันที่จังหวัดจันทบุรี
โอ้โฮ
เรื่องมันประมาณนี้
<chuckles>
อ่า
โอ้โฮ
เป็นไงเรื่องนี้หลอนไหม
<chuckles> หลอน ๆ ๆ
คือแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับกู้ภัยเรื่องเกี่ยวกับคนที่ทำงานตอนกลางคืนเนี่ยโอ้คือแบบว่าถ้าเราได้ฟังหรือว่าได้มีโอกาสไปทำงานตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งถ้าเราเจอแบบเนี้ยเราจะเอาตัวรอดยังไง
โอ้โฮ
คิดถึงช็อตที่แบบว่าเราลงไปในน้ำแล้ว
นั่นน่ะสิ
หยิบหัวขึ้นมา
โอ้โฮ
โอ้โหเป็นผมแบบอาจจะช็อกตายอยู่ในนั้นน่ะเออ
<laughs> ช็อกอะเออ ต้องมีช็อกอะ
เออ
โอ้โฮ เรา เราความรู้สึกเราอยากช่วยมาตั้งนานแต่พี่อีกคนหนึ่งเขาทำไม่สนใจ
อืม อ่า
ห้าม เหมือน เหมือนเหมือนเออเหมือนเหมือนเขารู้อยู่แล้วอะว่าจุดนี้นะ
มันรู้อยู่แล้วอ่ะมันรู้อยู่แล้วอ่ะ เออ ใช่
มีอุบัติเหตุ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กใหม่
ใช่
เราก็คันไม้คันมืออยากลงไปช่วย
อ่าอยากช่วยเออ
โอ้โฮ ถ้า แล้ววันหนึ่งเรามีโอกาสมาคนเดียว
อ่า
แล้วเหตุการณ์ก็เหมือนเดิม
อืม
โอ้โฮ
แล้วก็แสดงว่าเด็กวัยรุ่นกลุ่มนั้นที่เขามาหาของอ่ะ
โอ้แล้ว นั่นน่ะสิ
เขามาหาหัวเพื่อนเขาหรือเปล่า
ใช่ แล้วคือเด็กกลุ่มนั้นน่ะ ก็อาจจะเป็น เสียชีวิตไปแล้วก็ได
อ่าไอ้เด็กกลุ่มนั้นก็คงจะเป็นแก๊งเดียวกันที่มาช่วยเพื่อนหาหัว
โอ้โฮ
โอ้โหขนลุกว่ะ
ยิ่งโอ้ถ้าเราเจอเป็นแบบนั้นมาทั้งแก๊งอะโอ้โฮ
เล่าแล้วขนลุก เออตายตายตาย
แล้วเราโดนคนเดียวอะโอ้โฮ
เออ
ถึงกับจุกพูดไม่ออกเลย <laughs> โอ้โฮ
นั่นแหละครับคุณผู้ฟังก็เรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้
ครับผม
แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบ podcast เรื่องผีแบบนี้อยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาเรื่องต่างๆอ่ะมาเล่าให้ฟัง
ครับผม ครับ
อ่าเรื่องไหนที่คิดว่าน่ากลัวเรื่องไหนที่ฟังแล้วรู้สึกหลอน
ใช่
เราจะเอามาเล่าให้ฟังในสไตล์ของสองเก๋าเล่าเรื่องนั่นเองอ่าสำหรับวันนี้ก็
เรื่อง
จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ายังไงชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยแล้วเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ